อ่ะเราก็มาดู โปรเจกต์ทำข้างบ้านของเรานะครับ ที่จะทำเป็นโรงเรือน โอเคตอนนี้ step แรกก่อน รื้อต้นโมกออกก่อนที่อยู่ริมรั้ว นะครับรื้อต้นโมกออกก่อน แล้วก็ ตอนนี้ก็เอาปูนขาวมาโรย นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็หน้ากว้าง เมตรหนึ่งนะแล้วก็ยาว เกือบเกือบแปดเมตร เจ็ดจุดเจ็ด เมตร นะครับ นี่เราก็เอาปูนขาวมาโรย ปรับหน้าดินก่อน นะแล้วก็อันนี้เหลือต้นโมกไว้ สองฝั่ง ปรับหน้าดิน แล้วก็เดี๋ยวเอา อะไรสักอย่างที่ซื้อมาวันนี้จำไม่ได้ละเขาบอกคล้ายๆกับ อี เอ็ม แห้งคล้ายๆพวกน้ำ อี เอ็ม แห้ง เดี๋ยวมาโรยวันพรุ่งนี้ ปรับหน้าดินก่อนเพราะว่าตรงนี้นี่ เจ้าของบ้านเขาจะ มีโครงการเอาไม้ของเขามาลงดินตรงนี้ นี่แล้วก็มีพวกท่อกำมะไนท์เดี๋ยวจะมาทำ เขาเรียกอะไรอะตั้งสแลนเพิ่ม อ่ะเดี๋ยวก็คอยดูกัน อันนี้ก็ชมไม้สวยๆก่อน อีพิขาวอันนี้ก็ สูงได้สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนได้มั้ง เพราะอย่างตัวผมนี่ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้ก็จะประมาณ ประมาณนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเซน นี่ก็จะมีไม้ที่เขา ชำๆไว้ ตัดตัดมานี่ก็จะเป็นพวกตระกูล พลูด่าง เงินไหลมาด่าง ออมชมพู นี่ก็จะมีพวกนี้ พวกนี้เขาอยู่ข้างบ้าน มีสแลน ชุดนี้เขาจะโดนแดดโดนแดดบ่าย ก็มีสแลนแปดสิบ บังไว้ นี่ขนาดมีสแลนแปดสิบ บางต้นก็ยังใบเบยก็ยังนี่อ่ะอันนี้มอน มอนเขียวมอนเขียว เราค่อยมาดูกันนะครับเก็บคลิปนี้ไว้ก่อน ค่อยมาตัดต่อภาคเต็มทีเดียว